หนึ่ง ผู้ควบคุมสอบหรือเจ้าหน้าที่สอบ และผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สอบ รายงานตัวต่อฝ่ายทดสอบก่อนเวลาสอบไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สอง ก่อนเวลาสอบ สี่สิบห้า นาที เจ้าหน้าที่สอบตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องสอบ เช่น ระยะห่าง แสงสว่าง ที่มีผลกระทบต่อผู้เข้ารับการทดสอบ สาม ก่อนเวลาสอบ สามสิบ นาที ให้เจ้าหน้าที่สอบยืนประจำหน้าประตู ตรวจอุปกรณ์ที่นำเข้าไปในห้องสอบ อุปกรณ์ในการทำข้อสอบที่อนุญาต ได้แก่ ปากกา ดินสอ สอง บี ยางลบดินสอ และไม้บรรทัด ในกรณีของการสอบเลื่อนระดับ และสอบเข้าสู่ระดับชั้น สาม ผู้เข้ารับการทดสอบสามารถนำเครื่องคิดเลขแบบธรรมดา ที่ไม่มีฟังก์ชันพิเศษ เข้าห้องสอบได้ ตรวจหลักฐานบัตรประชาชนว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับผู้เข้าสอบ จึงอนุญาตให้เข้าห้องสอบ หากไม่ใช่บุคคลเดียวกัน ให้ติดต่อผู้จัดการฝ่ายทดสอบ สี่ ก่อนเวลาสอบ ยี่สิบ นาที เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบนั่งประจำลำดับเลขที่สอบแล้ว ให้ผู้ควบคุมสอบชี้แจงดังนี้ สี่จุดหนึ่ง แจ้งให้ผู้เข้ารับการทดสอบตรวจสอบชื่อของตน โดยดูจากบัตรที่นั่งที่ติดไว้มุมขวาของโต๊ะ ให้ตรงกับที่นั่งสอบ สี่จุดสอง แนะนำตัวเจ้าหน้าที่สอบและผู้ช่วยสอบทุกท่าน สี่จุดสาม ก่อนเวลาสอบ สิบห้า นาที ให้เจ้าหน้าที่สอบทำการเบิกข้อสอบและตรงไปยังห้องสอบโดยไม่แวะที่ใด สี่จุดสี่ ให้ผู้ควบคุมสอบแจ้งข้อปฏิบัติในการสอบ ห้า ข้อปฏิบัติในการสอบ ผู้เข้ารับการทดสอบไม่สามารถเข้าห้องสอบได้หลังจากเริ่มทำข้อสอบไปแล้ว สิบห้า นาที ต้องอยู่ภายในห้องสอบไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที ใช้ปากกาในการทำข้อสอบเท่านั้น ผู้เข้ารับการทดสอบเขียนคำตอบในกระดาษคำตอบที่กำหนดให้ พร้อมเขียนชื่อ นามสกุล ที่ตำแหน่งหัวกระดาษทุกหน้า และเขียนวันที่ที่เข้ารับการทดสอบ และระบุเวลา ทั้งตัวข้อสอบและกระดาษคำตอบ ในส่วนของข้อสอบอัตนัยสองหน้าสุดท้าย ให้เขียนชื่อ นามสกุล ดังตัวอย่างนี้ ห้ามไม่ให้ผู้เข้าสอบเปิดซองข้อสอบจนกว่าจะได้รับอนุญาต หก ให้เจ้าหน้าที่สอบนำใบเซ็นชื่อให้ผู้เข้ารับการทดสอบลงลายมือชื่อ เจ็ด ก่อนเวลาสอบ สิบ นาที แจกซองข้อสอบเป็นแถวตามที่กำหนดไว้ และห้ามไม่ให้ผู้เข้าสอบเปิดซองข้อสอบจนกว่าจะได้รับอนุญาต แปด แสดงให้ผู้เข้าสอบเห็นว่าซองบรรจุข้อสอบยังไม่ถูกเปิดและอยู่ในสภาพเรียบร้อย เก้า ก่อนเวลาสอบ ห้า นาที อนุญาตให้เปิดซองข้อสอบพร้อมกัน สิบ แจ้งให้ผู้เข้าสอบตรวจนับจำนวนหน้าของแบบทดสอบว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ หากแบบทดสอบไม่ครบหรือไม่ชัดเจน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สอบเพื่อแก้ไขทันที สิบเอ็ด แจ้งให้ผู้เข้ารับการทดสอบอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจ และเน้นย้ำให้ผู้เข้ารับการทดสอบใช้ปากกาในกระดาษคำตอบเท่านั้น สิบสอง หลังจากการสอบผ่านไป สามสิบ นาที ให้เจ้าหน้าที่สอบประกาศเวลาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ก่อนหมดเวลา สิบห้า นาที และครั้งที่สาม ก่อนหมดเวลา ห้า นาที สิบสาม เก็บซองข้อสอบตามแถวที่กำหนดไว้ และนำไปยังห้องตรวจข้อสอบ สิบสี่ หลังจากตรวจข้อสอบเป็นที่เรียบร้อย ให้ส่งมอบข้อสอบคืนให้กับผู้จัดการฝ่ายทดสอบ ในขณะอยู่ในห้องสอบ ขอให้ผู้เข้ารับการทดสอบปฏิบัติอย่างเคร่งครัด